สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่คือ Mecha Anima ช่องที่เราเกี่ยวกับสัตว์หายากสัตว์แปลกสัตว์อันตรายฉลามนะครับ ผมชอบฉลามมาก ซึ่งไม่ได้ทำมาเป็นปีแล้วเนาะในที่สุดผมก็กลับมาอีกครั้งนะครับในรูปแบบใหม่นิดนึงนะครับ และณประเดิมวันนี้เนี่ยขอกลับไปสู่สิ่งที่ผมชอบนั่นคือปลาฉลามนั่นเองนะครับ และคราวนี้ก็เป็นปลาฉลามที่ถือว่าเป็นปลาฉลามที่โคตรเป็นเอกลักษณ์มากๆในด้านรูปร่างของมันนะครับ และเพราะลักษณะพิเศษของมันนี่แหละที่ทำให้มันเนี่ย เป็นที่ต้องการของมนุษย์มากๆนะครับนั่นคือฉลาม Thresher หรือฉลามหางยาวนั่นเองนะครับ Thresher shark เนี่ยก็เป็นฉลามขนาดใหญ่ในวงที่ผมอ่านชื่อยากมากเอา AI แปลให้หน่อย
Alapida.
นั่นแหละครับ ที่พบในมหาสมุทรเขตอุ่น และก็เขตร้อนทั่วโลก ซึ่งก็เป็นฉลามที่โคตรจะโดดเด่นมากตรงที่มันเนี่ยมีหางที่โคตรจะยาวนะครับ ซึ่งหางของมันเนี่ย อาจยาวเท่ากับลำตัวของมันด้วยนะครับ ซึ่งผมจะมีหางยาวเช่นนี้เนี่ย ก็ใช้การล่าเหยื่อด้วยนะครับ โดยมีคุณสมบัติคล้ายๆกับแส้ไง คือการฟาดเหยื่อที่เป็นปลาเล็กเนี่ยให้มันมึนงง แล้วค่อยกินไปนะครับ นอกจากลักษณะหางที่ดูแปลกเนี่ย หัวของมันก็เป็นเอกลักษณ์เช่นกันนะครับ เพราะว่ามันมีหัวที่สั้น จมูกเนี่ยมีทรงรูปกรวยนะครับ โดยทั่วไปจะมีปากขนาดเล็ก และก็มีฟันขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่ โดยฉลาม Thresher ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะกินปลาบริเวณผิวน้ำ เช่นปลา bluefish ทูน่าวัยอ่อน แมคเคอเรล ซึ่งบางครั้งมันก็จะว่ายตามล่าเหยื่อตรงบริเวณน้ำตื้นด้วยนะครับ เพื่อหาปลาหมึก กุ้ง และบางครั้งก็กินนกทะเลด้วยนะครับ โดยรูปแบบการล่าเหยื่อเนี่ยปกติฉลาม Thresher ก็จะเป็นสัตว์รักสันโดษนะครับ แต่แล้วก็ตามในบางครั้งเนี่ย เราก็จะเจอมันมากประมาณ 2-3 ตัวด้วยกัน โดยเป็นฉลามที่มีการอพยพตามฤดู และมันก็เป็นฉลามไม่กี่พันนะครับที่สามารถกระโดดขึ้นมาบนผิวน้ำได้คล้ายๆกับโลมานะครับ โดยใช้หางเนี่ยเป็นแรงขับเคลื่อน โดยเป็นฉลามที่เข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ได้ค่อนข้างจะช้านะครับ โดยเพศผู้เนี่ยจะเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์เมื่ออายุประมาณ 7-13 ปี ส่วนตัวเมียเนี่ยจะนานกว่านั้นนะครับ คือ 8-14 ปี โดยมีอายุขัยเฉลี่ยเนี่ย 20 ปีขึ้นไป โหกว่าจะเจริญพันธุ์ได้ก็จะแก่ตายแล้วเนาะ โดยปัจจุบันนั้นฉลาม Thresher มี 3 ชนิดด้วยกันนะครับ และหายากทั้งหมด โดยในชนิดแรกคือ Common Thresher หรือชื่อไทยปลาฉลามหางยาวธรรมดาก็ Common เนาะ เป็นฉลาม Thresher ที่ตัวใหญ่ที่สุดและมีความยาวถึง 6 เมตรด้วยกัน ซึ่ง 6 เมตรนี่มันเป็นไซส์เดียวกับฉลามขาว แต่ Thresher คือมันรวมหางไปด้วยไง และหางมันก็ยาวเท่าๆกับลำตัว ดังนั้นจริงๆคือตัวมันก็ใหญ่ประมาณหนึ่งแต่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ คือลำตัวมันอาจจะยาวแค่ 3 เมตรเท่านั้นก็ได้ โดยมีลำตัวเพรียว จมูกแหลมสั้น ดวงตาที่ไม่ใหญ่มาก และทำให้มันเนี่ยค่อนข้างสับสนกับฉลาม Thresher อีกสายพันธุ์หนึ่งนั่นคือ Pelagic Thresher โดยจะแยกแยะความแตกต่างได้ จากท้องของมันนะครับ The Common Thresher เนี่ยท้องของมันจะเป็นสีขาว และเป็นแถบสีขาวเนี่ยยาวไปจนถึงเหนือครีบอกเลยนะครับ คล้ายๆกับฉลามขาวเนาะที่ผิวท้องมันจะสีขาวกว่านะครับ โดยมันเนี่ยจะกระจายอยู่ทั่วโลกในเขตร้อนและเขตอุ่น พบได้ทั้งใกล้ชายฝั่งแล้วก็ในทะเลเปิด จากผิวน้ำในระดับความลึก 550 เมตร มีการอพยพตามฤดูกาล และใช้เวลาช่วงฤดูร้อนเนี่ยอยู่ที่ละติจูดต่ำกว่านะครับ และถึงแม้มันจะมีขนาดใหญ่เนี่ยแต่ฉลามพันธุ์นี้เนี่ยกลับไม่ก่อให้เกิดอันตรายกับมนุษย์มากนัก นักดำน้ำส่วนใหญ่รายงานว่าพวกมันเนี่ยค่อนข้างขี้อาย แล้วก็ไม่ค่อยอยากสุงสิงกับคนเท่าไหร่นะครับ โดยมีการบันทึกการโจมตีของมันกับมนุษย์เนี่ยมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น และก็โจมตีเรือถึง 4 ครั้ง ซึ่งการโจมตีเรือเนี่ยอาจจะเกิดจากความบังเอิญ จากการที่คนเนี่ยพยายามจะจับมันนั่นเองนะครับ โดยสถานะปัจจุบันก็คือประชากรค่อนข้างจะเปราะบางนะครับ Thresher ต่อมานะครับ Pelagic Thresher ที่บอกไปเมื่อต้นนะว่ารูปร่างมันนะคล้ายๆกับตัว Common Thresher แต่ที่ต่างก็คือ ตัวของมันเนี่ยจะมีสีเข้มมากกว่านะครับ แล้วก็มีขนาดที่เล็กที่สุดในบรรดา 3 สายพันธุ์ทั้งหมด และมีความยาวเฉลี่ยแค่ 3 เมตรเท่านั้น คือรวมหางแล้ว เรามีชื่อไทยที่แตกต่างกันด้วยนะครับ นั่นคือฉลามหางดาบ ไอ้เมื่อกี้มันคือฉลามหางยาวธรรมดาไง อันนี้คือหางดาบเลยนะครับ โดยฉลามหางดาบนั้นไม่เคยมีการโจมตีมนุษย์นะครับ เพราะมันมีขากรรไกรที่เล็ก ตามขนาดเล็กของมันด้วย และส่วนใหญ่มันเลือกจะหนีนักดำน้ำมากกว่านะครับ และอย่างนึงก็คือมันเป็นสายพันธุ์ที่หายากที่สุดในบรรดา3สายพันธุ์ด้วยกันนะครับ เนื่องจากปลาฉลามชนิดนี้เนี่ยมักจะถูกจับในการประมงเชิงพาณิชย์ในมหาสมุทรแปซิฟิกตอนกลาง และมหาสมุทรอินเดียตะวันตก รวมถึงนอกชายฝั่งแคลิฟอร์เนีย แน่นอนว่าสาเหตุง่ายๆเลยก็คือครีบยาวของมันนี่แหละ ที่ถูกใช้ไปเป็นหูฉลามในเอเชียด้วยนะครับ แถมร่างกายส่วนเองเนี่ยก็นำไปทำเป็นเครื่องสำอางเอ่ยอาหารเพื่อสุขภาพเอ่ยน้ำมันคุณภาพสูงอะไรแบบนั้นแถมในบางพื้นที่เนี่ยมันจะเป็นเหยื่อกีฬายอดนิยมในการตกปลาด้วยนะครับเรียกว่าน่าสงสารมาก และชนิดสุดท้ายก็คือ Big Eye Thresher Shark หรือปลาฉลามหางยาวหน้าหนู ก็ตามชื่อ Big Eye นะครับมันเป็น Thresher ที่มีตาขนาดใหญ่ที่สุด โดยพบในมหาสมุทรเขตอุ่นและเขตร้อนทั่วโลกเช่นกัน โดยดวงตาโตของมันเนี่ยมาจากการปรับตัว ให้เข้ากับการล่าสัตว์ในสภาพแสงน้อยนะครับ มันเป็นสายพันธุ์เดียวใน3สายพันธุ์นี้ที่ล่าเหยื่อตอนกลางคืนนะครับ โดยมันจะอยู่ในน้ำลึกตอนกลางวัน และเคลื่อนสู่ผิวน้ำในตอนกลางคืนเพื่อหาอาหาร โดยสายพันธุ์นี้ก็จะกินปลาและก็ปลาหมึกเป็นหลักนะครับ ส่วนใหญ่มีความยาวประมาณ 3.3 ถึง 4 เมตร และหนัก 160 กิโลกรัม โดยตัวที่ใหญ่ที่สุดที่เคยบันทึกไว้มีความยาว 4.9 เมตร และหนัก 364 กิโลกรัม โดยถูกจับได้ใกล้กับทูทูกากาประเทศนิวซีแลนด์ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 1981 โดย Big Eye Thresher นั้นไม่ค่อยเจอกับน้ำน้ำนะครับเพราะมันล่าเหยื่อกลางคืนนะเนาะจึงไม่มีอันตรายอะไรกับคนนะครับ แต่แน่นอนว่ามันก็ยังโดนจับอยู่ดีในการประมงในตอนกลางคืน ในสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น สเปน บราซิล อุรุกวัย เม็กซิโก คิดเป็นประมาณ 10% ของปลาฉลามผิวน้ำที่ถูกจับได้ โดยมันเนี่ยจะถูกดึงดูดด้วยแสงไง ก็การประมงเนาะเขาใช้แสงพวกล่อพวกปลาหมึกอะไรแบบนั้นนะครับ ไฟเคมี ซึ่งตัว Big Eye Thresher ก็ติดกับด้วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยมันยังมีความสำคัญอย่างมากต่อการประมงของไต้หวัน ซึ่งมีปริมาณถึง 220 ตันต่อปี โดยนอกจากครีบไปทำหูฉลามเนี่ยเนื้อของมันเนี่ยก็ไปทำรมควันบ้างแห้งบ้างหมักเกลือบ้างนะครับ และก็แน่นอนว่านักกีฬาตกปลาในบางพื้นที่ก็ชอบตกปลาชนิดนี้ด้วยนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องราวของปลาฉลาม Thresher นะครับเป็นฉลามผมค่อนข้างจะชอบอยู่นะรูปร่างเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับ แต่แน่นอนว่ามันเป็นเอกลักษณ์ไปหน่อยจนมันเป็นที่ต้องการของคนที่ชอบหูฉลามนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการกลับมาของ Mecha Anima แล้วท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ